สวัสดีค่ะพี่หน่อยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปอ
ให้โลด
เพิ่น
แปมลำเพลิน Official
เพิ่นห้องมาแต่ไกลอีนางงามใหญ่ <laughs> มานี่มาแต่ไสก่อนแม่
มาจากบ้าน
หมู่แม่มาจันหานี่สิมาสิมาฮับ พอหยุดไปอีหลาไปเรียนน้ำหมู่แม่ปะปีหน้าของหมู่แม่
วงไหน
อันนี้แล้ว
สาวน้อยเพชรบ้านแพงปีหน้าหนูบ้าน
เออวงอีป๋อมแปมนี่ล่ะ
วงลา
วงอีป๋อมแปมนี่ล่ะ
อีบอมแบบ ปีหน้าสาวน้อยเพชรบ้านแพงต้องให้นุกมาขึ้นละค่ะปีหน้า
เอ้ามึงก็มาขึ้นน้ำก็ได้แล้วมึงขึ้นบ่ล่ำก็ได้ได้ขึ้น นี่ลายป๋อมแปมวางสิเกิดยาก
อันนี้คือแม่เจ้าภาพนะคะ สั่งแล้วสั่งสั่งแล้วนะคะ
อันนี้ผู้ใหญ่บ้านนี่ผู้ใหญ่บ้าน
ป้าที่บอก
เออ
ผู้ใหญ่บ้าน
จัดงาน
เออ
งานอย่างพอ
งานบุญอันเดียวกันแหละมหาชาติ
บุญใหญ่เออ
โอ้คุณพ่อพยาบาลแล้วมาอันอยู่ในหันคือขาวคือสูงตลาพะนะ
ปีหนา
ตัวจริงว่าขาวหมูไหนพ่อพ่อเบิ่งไปเอาสอ
แต่ว่าแต่ว่า
บอก
ล่า
เราก็งามคือเก่า
ว่าตัวตื่นขึ้นยังสูง
เราสูงแล้วว่า
ยังสูงโยดเทินหลายสน
สูงแล้วเกือบหลายอยู่พี่เนาะ
ป้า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 ไปเบิ่งบ้านนะหมู่แม่
อยู่ใส่แม่
เอ้าสิพาไป
สิไปเดี๋ยวนี้บอกเขาพอหยุด
ไปตอนนี้มาหับพอยุดแล้ว
ป้า
บักท่านก็อยู่รถพุ่นบักท่าน
บอกท่าน
บักท่านแซ่บ
เฮา ไปเอาบอกท่านปะ
เออ ไปมึงมึงมึงบ่ไปน้ำก็ได้ มึงไปน้ำก็บ่ได้เสียค่าน้ำมัน
เอาบอกท่านก็ได้
เป็นเจ้าภาพปีหน้าปะคะแม่
แม่น
เนี่ย
อยู่อยู่บ้านใดค่ะ
คือ หมู่บ้านลงลงสมัครบ่แม่นหรือจั่งใดหมายโอ้หมายหมายถึงว่าลงบันมติบอกว่าสิเอาหรือเฮาจ้าง
มาจำแล
ลงแล้วจำแล้ว
้ ว มาจำแล
สบ้กับซอแล้ว
ว มาจำกับซอยนุดแล้ว
เอาคือจ้างได้
อ้าวจ้างได้ต้องน้อง
ยี่สิบสี่กุมภา
ปีหน้าพุ่นเนาะ
เสียนไงบนปี
ปีหน้าแม่
ยี่สิบสี่กุมภาปีหน้าพี่
เนี่ย
ยี่สิบสี่กุมภาปีหน้าบ่แปมติดงานแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะบ่แปมมาขึ้นมาขึ้น
น้อง
สิพ่อสิไปเบิ่งที่แม่แม่ก็พอเราพาหับไปเบิ่งนั่น
ขึ้นสาวหน่อยค่ะ
ไปเบิ่ง
มองจัด
ไปเบิ่งหม่องตักเวที่
สถานที ว่าสิจัดจังไดจังได
อ๋อ
นั่นละเวทีกำลังตั้งล่ะขนาดนั้น
โอ้ยน้อยคักน้อยเนี่ยข้าข้าเจ้า
ไปเบิ่งจักก่อน เบิ่งสถานที่
ก็เลยถ้าสมมติว่าพอหยุดว่าต้องยับหันต้องยับมีเฮาก็สิได้ยับ
กำลังนั่นด้วย ผมสิเคลื่อนย้ายลงทงหน้า
พื้นที่เฮา
โอ้
ซะเด้
ย
เพราะว่ามันพอดีเดี๋ยวนี้ทหารเขากำลังไปเฮ็ดแต่งให้เฮาเฮาก็สิได้แต่งงาม
นา ที่พ่อบอกอัน FC เฮาเนี่ยว่าสิจ้างหมอลำหน้าเวทีความกว้างความยาวเท่าใด
เอ่อไร่หนึ่งขอพื้นที่ไร่หนึ่ง
ไร่หนึ่ง
เฉพาะตัวเวทีเด้
นั่นแล้วก็เลยสิไปเบิ่ง
เออตัวเวทีในไร่หนึ่งแต่ส่วนที่เหลือพี่น้องก็ไปจงเอาบ่ที่นี่
แต่ว่าที่แน่ๆนั่นมันเป็นตาย่างวงนี้นะมันเป็นกันเองเหมิด <laughs> บ่ได้เว้าเล่น เป็นกันเองเหมิด
จังไดแม่
จังเอ้า จังอีหลางสิเนาะเห็นแม่อุยุอญะไป มันก็บ่ถือสมถือสาเด้ แม่สิเว้าสู่ฟังเด้อพอยุทธฉันสิเว้าสู่ฟัง ที่อันพ่อเอกเราได้คลิปหลายๆสิมียายผู้หนึ่งห่มผ้าอาญะไปยามมื้อเช้าแต่ดึก
เออ เออ
เอาไปพ่อ
ๆอีหลาเบิ่งเด้อปีปีกายนี่ ตอนตอนมาบ้านเชียง
จ้า จ้า
ซึ่ง แม่ไหวนี่ อยากอยากเบิ่งว่ามันสิถือโตบ่น้องอุ้งอิงน่ะ มันสิถือโตบ่
เออแต่งตัวบ่ดีมาเนี่ยว่าติ
เออแม่อุยุอาญะไปนี่ คือทำคันคันแม่แจ้งตัวเป็นพระหาบดีนั่นผู้ใดกันรับล่ะ แต่ว่าแม่
คันซ้ำสิใส่ท้องเส้นบางไงนี่ก็ใส่ได้เลย
ไม่มาดีแต่แม่ใส่แน่
บาดนี้แม่ก็เลย อูยุอาญะไปเนาะบาดนี้แม่เลยว่า เอ้าคือคือเกิบอุ้งอิงแท้แม่ว่า จ้าว่าสั่น
ฮะ
มันว่า
จื่อได้ฮอดเกิบพู้นบ่แม่
เอามันมันใส่เกือบเอาแม่จำมันได้หมดเนาะพี่น้องอุ้งอิง มึงคือกันแม่ก็จำมึงได้หมด แม่จำมึงได้หมดบานนี้อันพอยุดพ่อการก็จำได้หมดบานนี้แม่เลยว่าอุ้งอิงว่าสั่นเลยว่า จ้าว่าสั่นอุ้งอิงจ้าว่าสั่นโอ้ยแม่ก็อ้างยะไปเนาะบัดนี้ อันผู้มานํเล่าซุ่มหมู่มานํเล่ากองเสียเล่านั่นเขาก็ถ่ายถ่ายคลิปแม่นบ่ซึ่งแม่บ่ฮู้ว่าเขาถ่ายคลิปแนวผู้เฒ่าบ้านนอกเนาะ
อือ ๆ ๆ จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ตลาดเช้าแต่ดึกๆสิมาเล่นอันงานบ้านเสียงมรดกบ้านเสียงแม่ผู้ใหญ่บ้าน
โอ้ ไปเห็นอยู่ตลาดเช้าบ่บ่
พี่ไก่นี่
ตลาดเช้าหนองหานปีกายนี่
โอ๊ย ไปพ้ออุ๋งอิ๋งอยู่ตลาดเช้าบ่ได้พ้อในงานเดะนี่
เออ บอบอบอแม่นี่ออกเงินอยู่ผู้ใหญ่บ้านนี่ก็ออกเงินอยู่ แต่ว่าหมู่แม่บ่ไป เพราะว่าเสียงมันดังแม่รับบ่ได้แม่อายุหลายแล้วแม่ก็รับบ่ได้จังซี่นะแม่สดสดๆแม่นมาน้องไผแม่ก็มาเบิ่งสดสดๆมาเบิ่งตัวสดดิบ่เบิ่งตัวบ่เบิ่งตัวปลอมเบิ่งตัวเป็น
มาดีจังแม่
บาดนี้เล่าเราดีไหมอีหลาอันให้อียายถ่ายรูปนำได้บ่ได้จ้า บาดนี้ อันวินมอเตอร์ไซค์เขาขอถ่ายรูปก็ได้หมดแม่ลูก
จ้ะ
แม่แล้วว่า โอ้ทีมงานนี่ดีหมดก็เลยเว้ากับพ่อยุทธพ่อยุทธทีมงานนี่ดีหมดไปไสเขาก็ฮักอีนางป๋อมแปมมันก็คือมันบ่งาม
คุณแม่จะพูดแบบนี้
สลัวจัวจวก
บ่ได้เดะ หนูอุตส่าห์โอบแป้งเดะยามมื้อแลงนั่นน่ะ
อันมันสลัวจัวจวกผู้ลางคนมันมันมาดเนาะลูกเนาะมันมาดเด้ มันว่างมาดเด้
แม่นล่ะคือนางเอกบ่ล่ะ
อันนี้
เป็นตาได้เป็นนางเอกบ่
เอามันผู้งามเด้อล่ะนางโอ้เป็นนางเอกบ่เอกกะสร้างหวานเถอะว่าคนมาเก่าแล้วล่ะเนาะพอหยุดเนาะว่าแต่คนมาเก่าแล้วมันสิเอกบ่เอกกะสร้างมันเถอะว่าแต่คนมา
แม่ว่าหล้ากะเลิงบ่
อีหล่ะอันแม่สิเว้าสู่ฟัง อันพ่อใหญ่หม่ำเนาะพ่อใหญ่หม่ำหม่ำอันหม่ำเด้เนาะผู้ใหญ่บ้านพ่อใหญ่หม่ำเล่ามาแม่เล่าเล่ากับกงลงจังเลงแหละแต่ว่าเราคือปุ๋ยเงินได้คักแท้
เออโปโลเพเลีโปโลเพเลีนะว่าติ
สิริพรนี่ เออสิริพรนี่
โอ้แสดงว่าแม่เบิ่งแต่เลาอยู่สิริพร
สิริพรนี่มา เอาแล้วมาอวยพรมันอันปีใหม่แม่สิริพรอำไพพงษ์แม่
อ๋อ
สิริพรมาอวยพรวันเกิด
โอ้
เธอคิดว่าแม่เป็นไผพ่อบ่ทันเฉลย
อัน ปีใหม่
แต่ว่าอีแม่เราไปร้องใจลูกสาวว่าแต่งตัวอุยุอาญาไปถึงอุ้งยิง
แม่ร้องใจอุ๋งอิงเบิง
อีแม่เจ้าเป็นผู้ใดนี่
สิเว้านำบ่ เป็นผู้จัดการปลอมตัวมา
ถามแม่บ่
เป็นผู้จัดการปลอมตัวมาตัวเคยได้ยินนิทานบ่
เข้ามาเข้ามาหน้องหานบ่มีผู้บ่ฮู้จักคันเอิ้นว่าแม่อ้อยนั่น
เออ
ในเขตนี่บ่มีผู้บ่ฮู้จัก แต่ว่าแม่ทำท่าอูยุอาญะให้น้องอุ้งอิงว่า
ลองใจอุ๋งอิ๋งอยู่ได้มาจ้างสาวน้อย
แมน
ไปจังซั่น
บ่แม่นบ่
แมน
ขี่รถนำคุณพ่อเดี๋ยวนี้เดี๋ยวพ่อกำลังสิขี่รถไปไกแม่แต่ขี่รถตามรถพ่อเดี๋ยวฮู้จักว่าแม่เป็นไผเอ้
ผู้บ่าวข่อยตัวจะแบบนี้จะจะมาหาผู้ใดพอ
แล้วอยู่นี่แล้วอยู่นี่
หัวขวัญ
เออ
ซิลิคอนเราว่าอันนั่น
ป้าดเวสิริพรเนี่ยมาเอาแสดงว่าบ่ธรรมดา คือแต่งตัวอยู่อาญาไปลองใจอุ๋งอิ๋งพี่น้อง จนมาเดมาจ้างสาวน้อย
แมน
คือแบบเป็นอะไรที่แบบว่า คิดบ่ถึงเดะนี่
อืม แล้วสรุปลุงอิงเป็นยังไงทีนี้
ดีดีดีลูกดี
นี
ดีจ่นจ้างแล้วลูก
ดีดี ดีจนจ้าง
มาเห็นเกลือแล้วนะว่ามาถ่ายรูปเนี่ยนะกับยางลงมาหาติแม่
Confirm
ไป
ป้าดอยู่ได้ฮอดเกือบเงินแท้แม่
ดีจนจ้างพี่น้องร่องใจลุงยิง
นี่นกพงศกร
เออผู้ใดนี่คือผู้งามแท้
อันนั่งเล่นหนังอันแหม่
พี่พี่แพมบ่
จากมันซื้อหยังบุมันเว้าอยู่ มันก็คนบ้านเฮานี่ล่ะคนบ้านเฮานี่ล่ะผู้ใหญ่บ้าน
พี่แพมบ่ อ๋อผู้งามแท้
มันบอกอยู่พ่อกับแม่มันก็บอกอยู่ตรงจำบ่ได้
ป้าด
มันเรียนหนังอันนั้นแหม่อันพยุทธหนังอันผีหนังอีหยังก่อนเหรอหนังอีหยังก่อนเหรอหนังในผมยาวๆแหม่
อ๋อ พี่แพม พี่แพมไทยบ้านไหม ที่เป็นอันสัปเหร่อไหม
เออ
อืม
เออนางเอกซับเปลือ
เออ ที่นอนอยู่ในโรงน่ะ
เออ มันว่าอีแม่หนูก็นางเอกหนังเด้อว่าซั่นเอ้านางเอกหนังจังไดล่ะล่ะซั่นดอก
ไม่ลงสวัสดีค่ะ ครับผมอีพ่อชื่อหยังนี่
เออซื้อหยังก่อน
ชื่อหยังก่อน
ซื้อแบ้โอ้ซื้อแบ้
เออสิแม่ครับโอ้
อีดีบ่เออชื่อแบกเอาแล้วก็แล้ว
ท่านพาท่านพักเสร็จ
จ้านอนรอนี่แหละจ้ะพ่อ
ไปสินอนไปโอ้คันไปพุ่นไปนอน
ไหนก่อน
แต่บ่ได้นอนได้บ่ได้ล่ะเช้ามานอนแล้ว
ฟาร์มแม่เด้อ
เจ้ามานอนหลับมือนี้มาถ่ายคลิปอย่างเดียว
แต่มาถ่ายคลิป
โอ
งานนี้แม่ยิบสี่ยิบสี่ติดงานแล้วลำเพลินโชว์
้ โอ้มันก็มาข้าวเดียวก็ได้ตัว
ปีหนา
ปีหน้าไหม
บอมแบมมิเดี๋ยวล่ะเราลอกไปก่อนปีหน้าบอมแบมมิรับเส้น
เงอะ
ปีหน้าก็มีงานละติลูกได้นี่ยีหลาติดละ
บ่ล่ะบ่ทันมีล่ะมางานนี้แม่นี่ล่ะ
มานู้นมาข้าวเดียวก็ได้ตัวมากินตำบักหุ่งน้ำหมูแม่น
เออสวัสดี
วางอัน
เมียผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
วางนั่นนี่แม่แล้วก็มาเรียนน้ำเฮาเมือน
เล่า เมียผู้ใหญ่บ้านเล่าก็เป็นผู้ใหญ่บ้าน
มือเฮาเรียนอยู่หนองหานเนาะพ่อเนาะ
เราตำแซ่บคือหยังนี่
แม่แล้วก็ไปเรียนเพิ่งอะไรมาได้ล่ะ
แมนแมน แมน
มือมือเฮามา
มา
อ่าน้องหัน
ตั้งห้านนั่นหาตั้งห้านนั่นน่ะหาตั้งห้านอันจนว่าสามทุ่มอะน่ะ
แม่นล่ะมาอยู่
บ่แน่ดอกแม่ปีหน้าอาจสิได้มาสอดเพราะว่าอยู่นี่ยาวเลยก็ได้
แม่ แม่แล้วจอบ แม่แล้วจอบมาหลังห้าน
นี่นี่นี่มึงไปนอนมึงไปนอนเถียงหน้าแม่ก็ได้เนี่ยเถียงหน้าแม่นี่
โอ้เถียงหน้าเรางามงามบักคักเลยว่าเฮียนหลังหนึ่ง
เถียงหน้าเถียงหน้าเถียงหน้า นี่เถียงหน้าแม่
แม่คันบ่มีผู้อยู่ให้ล่ะไปอยู่
มึงไปนอนเถียงหน้าแม่ก็ได้ มันบ่มีผู้อยู่
ลูกสาวสองคนบ่ได้ไปอยู่ให้
ป๊า
นี่เราผู้เฮ็ดเถียงหน้าให้ผู้คุมงานเฮ็ดเถียงหน้าเนี่ย
ด บ่ธรรมดาพี่น้อง
ผู้หนึ่งเห็นงานอยู่กรุงเทพ
เถียงหน้าประมาณ 300,000นี่ล่ะค่ะ
แต่ผู้เดียวแต่ผู้เดียวก็ให้ลาออกจากกันราชการมาขายของเนาะ
นั่นมึงมามึงมานอนนี่ก็ได้นั่ง
บ้านหนูบ่เอิ้นเถียงบ้านหนูเอิ้นเรือน มันใหญ่โพด
เอาค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียง
เถียงหน้า ขอบคุณคุณแม่
อยู่ใส่เดี๋ยวลูก
เท่านี้
นะคะโอ๊ย
ที่นี่พอดบ่เห็น
แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้อง
หาบ่บ่เห็น
เอาแล้ว.